สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาวิเคราะห์ดวงชะตาครึ่งเดือนหลังสิงหาคม 2567 กันนะคะคลิปนี้เป็นคลิปของคนลัคนาราศีตุลคนลัคนาราศีตุลครึ่งเดือนหลังจะเป็นอย่างไร นะคะครึ่งเดือนหลังเนี่ยก็จะมีดาวอาทิตย์ที่จะย้ายนะคะในวันที่ 17 สิงหาคม ย้ายเข้าไปสมทบดาวศุกร์นะคะซึ่งก่อนหน้าเนี่ยนะคะก็คือครึ่งเดือนแรกเนี่ยเจ้าชะตาก็อาจจะมีความเครียดความกดดันในการ ลงทุนในการทำงานอะไรใหม่ๆหรือ เกี่ยวกับบุตรบริวารเกี่ยวกับครอบครัวสุขภาพร่างกายกับผู้หลักผู้ใหญ่ในครอบครัวอย่างนี้ก็ได้นะคะอาจจะทำให้เราไม่สบายใจมีความเครียดอยู่ตรงจุดนี้เนี่ยนะคะแล้วพอวันที่ 17 สิงหาคมไปดาวอาทิตย์โคจรย้ายเข้ามาสมทบตรงนี้จะมีความรู้สึกผ่อนคลายมากขึ้นเบาบางมากยิ่งขึ้นนะคะเพราะอาทิตย์เป็นดาวคู่สมพลกับดาวศุกร์ดาวอาทิตย์เป็นดาวคู่ธาตุไฟกับดาวเสาร์เนี่ยนะคะ มันก็ทำให้เหมือนกับผ่อนคลายมากขึ้นเหมือนมีตัวช่วยนะคะทำให้เราเนี่ยนะคะก็เหมือนทำอะไรแล้วก็รู้แนวทางว่าเราจะแก้ไขปัญหาอะไรยังไง เป็นต้นนะคะอย่างเงี้ย แล้วก็จะมีความรู้สึกผ่อนคลายมาก ยังดีกว่าตอนที่เขาเล็งกันโดดๆเนี่ยนะคะแล้วพอวันที่ 26 สิงหาคมเวลา 12:09 น.ดาวอังคารค่ะย้ายเข้าสู่ราศีเมถุนอังคารที่ย้ายเข้าสู่ราศีเมถุนเนี่ยนะคะ ก็จะทำให้เจ้าชะตาเนี่ยผ่อนคลายเรื่องการปฏิสัมพันธ์กับผู้คนการติดต่อผู้คนกับคู่ครองคนรักเนี่ยกับแฟนกับคู่ค้าคู่สัญญาหุ้นส่วน ก็เริ่มดีขึ้นเพราะว่าก่อนหน้านั้นอังคารตกมรณะ ก็ไม่ได้ให้ผลให้คุณต่อเจ้าชะตาเท่าที่ควรแต่เมื่อดาวอังคารย้ายเข้าสู่เรือน สุภะแล้วนะคะก็ส่งผลส่งอิทธิพลในด้านดีขึ้น มากขึ้นนะคะสำหรับคนลัคนาราศีตุลการงานก็จะมีการขับเคลื่อนไปได้ด้วยดีด้วยนะคะ แล้วสิ่งที่มองเห็นตามมาหลังวันที่ 27 เนี่ยนะคะดาวศุกร์เนี่ยนะคะโคจรย้ายเข้าสู่เรือนวินาศนะคะย้ายเข้าสู่ราศีกันในวันที่ 27 ตรงตำแหน่งนี้เนี่ยนะคะตรงตำแหน่งนี้ คนลัคนาราศีตุลเนี่ยนะคะก็เป็นตัวตนของเขาด้วยเมื่อดาวศุกร์โคจรย้ายเข้าสู่เรือนวินาศก็ยังไม่ได้ให้คุณเท่าที่ควรนะคะเจ้าชะตาทำอะไรก็เหมือนกับ ยังติดขัดเหมือนกันนะคะหลังจากความเครียดก็อาจจะลดลงไปบ้างแต่ว่าทำอะไรเนี่ยจะราบรื่นหรือทำอะไรประสบความสำเร็จได้เลยเนี่ยยังนะคะเพราะว่ายังมีความมี เขาเรียกว่ามีความเป็นวินาศอยู่เนี่ยนะคะอยู่ในเรือนวินาศความเสียหายอยู่แล้วก็ยังเล็งกับดาวราหูนะคะที่อยู่ในเรือนอาริดาวราหูเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะด้วยนะคะ ส่งผลส่งอิทธิพลให้เจ้าชะตาเนี่ยนะคะ ทำอะไรเนี่ยนะคะก็ยังต้องรอบคอบอยู่ยังเน้นเรื่องงานนะคะที่จะต้องมีความละเอียดความรอบคอบ แล้วดาวพุธเนี่ยนะคะ เป็นดาวเจ้าเรือนวินาศก็ยังเบียนอยู่ในเรือนการงานด้วยนะคะเพราะฉะนั้นต้องรอบคอบมากเลยนะคะสำหรับคนลัคนาราศีตุลผิดพลาดไม่ได้นะคะเป็นจังหวะที่ถ้าผิดพลาดเราก็จะมีปัญหานะคะมีดาวเกตเล็งกระตุ้นอยู่ด้วย เช่นกันนะคะแต่ดาวเกตเนี่ยเขาย้ายวันที่13เขาย้ายเข้าสู่เรือนสหัชชะเป็นช่วงที่คุณก็ อาจจะ เริ่ม เขาเรียกว่าอาจจะได้มีโอกาสได้เดินทาง ไปทำบุญไปวัดไปวาอย่างเงี้ยนะคะไปทางธรรมมากหน่อยก็เป็นจุดที่ดีนะคะในการที่จะทำให้จิตใจสงบไม่มีความเครียดโดยรวมแล้วดูเรื่องการงานเนี่ยนะคะก็จะมีความตึงเครียด บ้างอยู่นะคะถึงแม้ว่าเมื่อดาวย้ายดาวศุกร์ไม่ได้เล็งดาวเสาร์แล้วแต่มาเล็งกับดาวราหูความผิดพลาดความเสียหายในเรื่องการงานและก็การเงินนี่ก็ยังต้องระมัดระวังกันอยู่นะคะเพราะว่ามันก็จะเกี่ยวพันกันได้นะคะอันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่จะต้องเตือนคนลัคนาราศีตุลนะคะทำอะไรให้รอบคอบทำอะไรให้ละเอียดเนี่ยนะคะแล้วก็หาโอกาสไปไหว้พระ ไปทำบุญให้มากๆนะคะก็เป็นจุดที่ดีนะคะสำหรับวันนี้ก็จบลงแล้วก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะสวัสดีค่ะ